สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทำต้มมะระกันจ้า วัตถุดิบก็จะมีหมูบะช่อ โครงหมู เห็ดหอม แล้วก็รากผักชีจ้า แล้วก็มีมะระจ้า ขูดเม็ดแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า พอตั้งน้ำแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปได้เลยจ้า พอน้ำได้แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า จะใส่โครงหมูก่อนนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เอาแล้วก็ไปกันต่อ แล้วก็ใส่หมูบะช่อจ้า ปั้นๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ปั้นใส่ให้หมดเลยนะจ๊ะ หมูบะช่อมีเยอะจ้า พอหมูเริ่มสุกเดี๋ยวเราต้องคอยช้อนฟองด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่ช้อนฟองเดี๋ยวน้ำมันจะไม่ใสจ้า ไม่งั้นมันจะไม่น่ากินนะจ๊ะ ช้อนให้หมดเลยนะจ๊ะ พอช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่มะระลงไปเลยจ้า พอใส่มะระหมดแล้วก็มาใส่เห็ดหอมกันต่อเลยนะจ๊ะ พอใส่เห็ดหอมเสร็จแล้วเราก็ตุ๋นไปเลยจ้า ให้มะระมันไปเปื่อยจ้า เสร็จแล้วจ้า น่ากินมากเลยจ้า น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ